เฮ้ยมาตายเฮ้ยสรุปไม่ได้ออกเอ้า
เอาตาย
ชิบหายละ
เอาไม่ฉีดกูซ้ำใหม่เอฟมันมาสองเลยเพื่อนมันมาสอง
อุ้ยโดนอะไร
พ่อมึงชุบกูทำเหี้ยอะไรล่ะกูก็อยู่กลางดงตีนเลยเด้
ไอ้เชี่ยก็ต้องรีบลุกดิ
เอากูตายอีกรอบแล้วเนี่ยกูอยู่เอาปลดล็อก
เฮียละ
achievement เลยตายสองรอบติดโอกาสนี้แหละสวยมาก พ่อวิ่ง 10เลยเชี่ย
มาปืนกูบอกเลยนะ
โอ๊ยเอา
อ้าว
ใช่ใช่
ดาบเอ็กคาลิเบอร์กูได้ดาบเอ็กคาลิเบอร์มาแล้ว เจอกู กูตีทุกเสาเลยไหมให้กูไปได้เสาเลยไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเฮ้ยเอาไปการเดียนเลยไหวเปล่า
ไม่ไหว
ไอตัว <laughs> เดี๋ยวฝังใจจัดเลย
ใครคือตัวไหนคือการเดียนนะ
ไอตัวที่มันยิงเลเซอร์อะตุ๊บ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 อะ
อ๋อการเดียนอเวโอซ่านะ เดี๋ยวตี
เออ
กูแรงเกินปล่อยแม่งไว้นั่นแหละ
เหี้ยเงินไม่พอว่ะ อ้าวไม่เหล็กเหรอ
เออไปฟาร์มมาหน่อยนึงอะ ใครล่าหมูมาปิ้งเลยเด้อ
หมู
หมูวัว
หมูไหนวะ
มัวนั่นแหละเออพูดผิด
อ๋อมัวกลายเป็นมัวเลยดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวช่วยใช่
นี่ฟาร์มวัวแบบดูดันมาก ตียับ
ฟาร์มมาเยอะๆฟาร์มมาเยอะ
ขอก่อนละกัน เดี๋ยวละจ้า ปังปัง ตรงเนี้ยมีที่ขุดเนี่ย75 บาทน่ะเอาปะล่ะ
นี่ไงได้ที่ขุดก็ได้เลยได้คนในหมู่บ้านเลยทีเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โอ้ตีแรงกันยังไง
ๆมี 13 บาทเองอะเนี่ย
ตีแรงกันยังไง
เฮ้ยอย่านะเว้ยอย่าฆ่าคนในหมู่บ้านนี้นะ
ทำไมอ่ะ
หมู่บ้านกูเนี่ยเพราะว่ามันมีตัวหนึ่งขายที่ขุด
โอเค
ที่ขุดนี้มันค่อนข้างที่จะทำยากเพราะฉะนั้น
สีอะไรสีเขียวไหม
ใช่สีเขียวนั่นแหละ
อ๋อกูฆ่าไปละหมู่บ้านกูอะ
เออ ไม่ใช่หมู่บ้านกูก็พอ
กูซื้อปั๊บกูฆ่าเลย
เนี่ยตรง ไอ้ตัวนี้ไม่การเดียนอ่ะได้ปืนยัง
ได้ปืนแล้วได้ปืนแล้ว
อ่ะเตรียมเลยเตรียมเลย โอเคปืนค่อนข้างที่จะยิงช้าอยู่นะ
ไปแล้วปืนหมดพระเจ้าก่อน
มีปืนก็ถือว่าหรูหราละเฮ้ย
เฮ้ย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  อะไรเปิดวงพระจงพระเจ้าอะไรกัน จะบอกแล้วไม่เอาออกอ่ะ
เอ้าเปิดไม่ได้แล้ววะพระเจ้า
เอาออกแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาออกแล้วนะ
หมู่บ้านเรานี่ตีเลยไหม
พี่โคตรช้า
ได้เลยไหมในหมู่บ้านเราเนี่ย
ยังยังยังเออ ก็ได้เลยหรือเปล่าวะ ขวานี้ว่าน่าจะใช้ละ
ตีแม่งเลย
วันที่สี่บอสมา
บอสอะไรมา
ก็ที่มันจะเกิดตลอดเนี่ยว่าบอสจะวิ่งหาใครวะมันจะวิ่งหาคนที่เก่งที่สุดนะเว้ย
ไม่ใช่กูอ่ะคนหนึ่งอ่ะ
แต่เราก็จะรู้เลยว่าใครคือเจ้าแห่งยุทธภพ
ใช่เหรอจินไงแม่งฟาร์มร้อยโคตรเยอะอะ
รู้ได้ไง
ใช่ยุทธภพ
ก็เห็นปืนลั่นเอาลั่นเอาอะ
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่วะ ไม่ใช่อีกวันหนึ่งไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
มันต้องอีกวันหนึ่งไม่ถึงจะมาบอสอะเข้าวันที่5 มา
วันนี้ เออว่ะอันนี้วันที่สามนี่ว่ะ
สามอยู่เลยโอ้โหดินอยู่ไหนวะเป้งปืนโคตรลั่นอะ
รีบไง
โอ้โหของเบนก็ลั่นเหมือนกัน
เหมือนอยู่ข้างๆเลยว่าอยู่ไหนวะนะ
เพิ่งมันลั่นไปเองไง มาแล้ววันนี้แหละ วันแห่งการตัดสิน ใคร
หาใครเอ่ย กูไหม
ต้องเป็นมึงแล้วแหละ
มันรู้สึกเหมือนจะเป็นกูเลยวะแถบขวากูของเพียบเลย เดี๋ยวคนอื่นอาจจะเพียบเหมือนกูไง
ดวง ไม่ใช่หรอก ไม่มีอ่ะเชื่อกูดิไม่มีหรอกมีมึงคนเดียวอะ รับชะตากรรมไม่อาจเลี่ยงไปนะ
ไม่เฮียละ
กูต้องปลดล็อก achievement ว่ะ achievement ฆ่าวัวเยอะเกินไปอะไรประมาณนี้ว่ะ
ทำลายเผ่าพันธุ์
<laughs>
รอดู
เนี่ยกูได้ achievement มาเลยเนี่ย ตียับอ่ะ
เฮ้ยเชี่ยแม่งขากูอีกด้วย
ใช่เหรอกูบอกแล้วไปหามึงเลย
โอ้ย ไม่เท่าไหร่อ่ะ
เอาตายแล้วเหรอวะจบแล้วเหรอ
จบแล้ว มีบัฟดูดเลือดเนี่ย
กินข้าวบอสแล้วเหรอ
ตายแล้ว
เรียบร้อย
เอ๊ะ
เกมไวมาก
ใกล้ๆมึงอ่ะไอ้ฟิล์มแล้วก็เบนซ์ด้วย
สี
ใกล้สีแดงอ่ะ
อ๋อเห็นดิไอ้แดงๆนะ
แดงๆอะนะ
เออเออเอาเลยจัดการเลย
อะไรวะจิม
ไม่ของมึงอ่ะสีเขียว
เอาล่ะ
ใกล้ๆวิ่งไปทางนั้นอ่ะ
กลับหลังใช่ไหมโอเค อยู่ขวานิดหน่อย
เดี๋ยวค่อยเอาแล้วกัน นี่อยู่แป๊บนึง
ไม่ใช่อยู่ซ้ายป่ะ
อ่า
ข้างหน้านี่แหละ
เออเดี๋ยวเอาเก็บเจมไปเก็บก่อนเดี๋ยว
อ๋อเจมที่มันอยู่กับมือบอสเนี่ย
เออนั่นแหละเอามาแล้วก็มาใส่เรือจะได้จบเกม
อ๋อไอตัวเขียวๆเนี่ย
อ่า
ทำไมกูมีสองอันเลยวะ
พ่อมึงไงสัตว์ อ้าวว่าไง
เอ้า
<laughs>
เนี่ยท้าทายไว้เหรอมึง
ไอ้เหี้ยมันฉีดกูอีกแล้วแต่กูโคตรเกลียดไอ้ตัวอะไรที่มันยืนฉีดกูจริงๆเลยไอ้กูโดนฉีดอะ ชุบเราหน่อย
ท้าทายไว้แล้ว
เอาไงกำลังจะชุบตอนนั้นเนี่ย
ชุบเลยชุบเลยมาแล้วไอ้เขียวๆมาแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้าเหี้ย
เอาเบนกูตายไอ้เบนกูตาย
เอ้าตายตายได้ไง
ไอ้
what
เบนโดนไอ้ตัวเขียวๆเสียบหน้าให้เมื่อกี้เนี่ยเร็วๆ
เดี๋ยวมันมา
เหลือจะเชื่อ
รีบชุบ
ตอนไหนวะ
เมื่อกี้ยืนอยู่ห่างๆอย่างห่วงเอาชุบอยู่ชุบด่วนชุบด่วน ชุบด่วนเลย
กำลังจะชุบผ่านนะเลยที่โผล่มาปุ๊บเหวอเลยอะอะไรวะ
ว่าวันที่6 แล้ว
เยสเยส
บอกแล้วไหวชิว
ไม่ตื่นเต้นเลยไหนโคตรชิวอะ
นี่แหละชิวอะดีแล้ว
เมื่อกี้ไง
มันรู้สึกไม่ดิ้นรนเลยอะ
เมื่อกี้ไม่ดิ้นรนอ่ะเมื่อกี้ก็ไม่ดิ้นรนนะตายเลยไม่ได้
เมื่อกี้
เออแบบฮะ
ดิ้นรน
เดี๋ยวก็ทันได้ดิ้นรนเลย
อะไรวะ
ตายก่อน
ตายแบบอะไรงงแบบงงจัดอะ
ไปเลยเวลาซ่อมดิซ่อมเรือดิ
ไป go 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 go
ไม่มีรู บี้อะมีแต่ นี่ดอกไม้อะ
จริงๆมันมีเกาะ
ไอ้เหี้ยทองหมดวะ
ที่แข็งกว่าไอ้นี่นะ เหมือนจะมีเกาะที่แข็งกว่าไอ้นี่อีก หรือเปล่า
ไม่ใช่รูบี้14เหรอไอ้เหี้ย12ไม่พอไปกดเพิ่มก่อน เป็นมีเท่าไหร่รูบี้อ่ะ
นี่เราจะ
ไม่มีเลยหาไม่ได้ไม่ได้หามาเลย
อ่ะเดี๋ยวหาอีกแล้ว
หาแต่ดอกไม้มา
ไปเอาไม้ซ่อมรอบเรือหน่อย
หมดมีข้างล่างหมดข้างล่างบอกว่า
หลังเรือหลังเรือ
เอ้ยบันไดบันได
และ Lightning Ball ทำได้วะ Lightning Ball เนี่ยเอามาเนี่ย
ครับธนูอะ น่าจะใช่นะ
เอาแม่งไว้นี่แหละกิกะ นี่รอไปอย่างเดียวกูเอ้ยเชี่ยวเฮ้ยกูจมน้ำ เกือบตายกูเกือบจมน้ำตายของให้หมด
เกือบตายโง่อีกเลยนะ
<laughs> ดีแล้วกูมีแค่โปะ
ทำไมเพชรแก้พวกกูกระโดดไม่ขึ้นวะ ลงน้ำแล้วแม่งแบบปุ๊บเลย
เอา ไอ้ท้ายเรือจะซ่อมยังไงวะ
ก็ลงไปกดกิ๊กกิ๊กกิ๊กแล้วก็กระโดดขึ้นมา ลงไปกดกิ๊กกิ๊กกิ๊กกระโดดขึ้นมา
อ๋อ
กูตายแน่เลยแบบลงไปเนี่ย เอาทิ้งของไว้ทิ้งของไว้บนนี้ก่อนค่อยทำ
นี่อะไรวะ โอเคดูบี้37อันพอละ
ซ่อมละ
เอ้ยพ่อมึงอ่ะ
อ้าวมันเกิดว่ะไอ้กองไม่ละกูบอกแล้วกูบอกแล้ว
เออ เอ้ยบอสบอสมาจากน้ำ
กูบอกแล้วกูบอกแล้วไอ้กองมารักกูเอามาตีกูแล้วเนี่ย
โอ้ย บอส บอสบุกกูสองตัวว่ะ
อุ้ย เชี่ยกูโดนมาถึงกูอู้สองตัวเหมือนกันแต่มาถึงว่ากูโดนเลย ว้าว my god
โอ้ย
เอาตายแล้วเหรอ
ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยไม่ติดคีย์เลยวะ
อ๋อมาดูอันไหนอ่ะอุ้ยโอ้พ่อมึง
เรียบร้อย
โอ้ตีกูทำไมล่ะเฮ้ยจะตายแล้วเนี่ย เอีย
เฮ้ยสองรอบเลยเหรอ
อีกแล้ว ตี
ไอ้พวกค่ะพวก
ตายตาย ว่ากูได้เสื้ออาจารย์แดงเสื้ออาจารย์แดงแล้ว
สวย
โอ้ย
มันตีบ้านเรามันตีบ้านเรา อย่าตีบ้านไม่ตีกูได้แต่อย่าตีบ้านแค่นั้นแหละ
โอ้ย
กูหวดอะหวดยับอะ ยูอีสปอร์ต
เกือบมากู20อ่ะ เน้นติดคีย์อ่ะ
กูมากูมี5นี่กูฟาดแบบยับยูยีสปอร์ตอะ
เกือบมามันโอกาสติดคีย์ได้เข้าไง รู้สึกว่าบอสมาอีกแล้วแล้วตัวเดิมด้วยกูไอ้เช่นนี่รักกูเหมือนกันว่ะ ไม่ใช่กองนายตัวหอกตัวหอกมันมาสามตัวติดเลย
เฮ้ยมาอีกแล้วไอ้เหี้ย
เอามาแล้วโกเลม โกเลม เอาก็เสื้ออาจารย์แดงกูได้เสื้ออาจารย์แดงอีกแล้ว5ตัวแล้วเสื้ออาจารย์แดง5ตัว
ตายแล้วตายแล้ว
เออหมดละเหลือแค่ใบเรือ พร้อมหรือยังทุกคน เราต้องทิ้งทุกอย่างไว้บนเกาะนี้นะ ไอ้เชี่ยไม่มีเงินว่ะกูเอาทองมาว่ะ
ทำไมวะ
ต้องไปฟาร์มต่อแล้วว่ะ
มา
ฟาร์มอะไรอะมันไม่มี มันแค่อะไรเงี้ยแล้ววะ
เราจะละอำลาด้วยวันสุดท้ายใช่ไหมเนี่ย
มาวันสุดท้าย
อำลาลาก่อน ลาเธอได้สักที ลาก่อน
ใจเย็นใจเย็น ไม่มาวะ
มาละ
บลัก บลัก เฮ้ยมาแล้ว จริงๆอัตรายิงยังช้าอยู่นะ เฮ้ย โหตอนนั้นเอ้ยกาเดียนไอ้เหี้ยถ้ากูเจ็บจังอ่ะ
อะไร อ้าว ก็ไหวก็ไหว
ไอ้ยไหวเหี้ยอะไร
วันสุดท้ายว่ะ
แต่ยัง
ตายละตายละ
ชุบ ชุบอย่างงี้เอ้ย
ตายละตายละกูอะตายแล้วเนี่ย
ไอ้เชี่ยอะไรกาเดียนยังอยู่อยู่เลย
ไม่เอามันมี2ตัวการเดียนนะเบนฆ่าไปแล้วตัวหนึ่งอะเมื่อกี้เนี่ย
เออ
ไนเปอร์อีสาน สานบ้านเฮา
กูตายรอบที่ร้านแล้วเนี่ยตายอย่างเดียวกู
ตายแล้วตายแล้ว
ชุบหน่อยชุบหน่อยทีม
กำลังไป
โอ้อะไรวะเนี่ยวันวินาศ
มังกร
วินาศสันตโล
วันสุดท้ายกูตายอีกแล้ววะ เอาเกิดแล้ววะ
เฮ้ยไม่เกิดอะไรเกิดตรงนี้
เฮ้ยเชิด
บอกแล้วมันรักกูอยู่ตรงไหนมันก็ไปตรงนั้นแหละ
ชุบแล้วชุบแล้ว
ขนาดจะเกิดอ่ะแต่จะเกิดจังหวะ
เหี้ยข้างกูชิบหายละ
เอ้า
ตายละตายละ
กูนึกว่ากูตาย นะ มันยังเหลือ300ว่ะตังค์อ่ะ ไปได้ป่ะ
ไปใช้ไหม
โอ้โห
ใช้แม่งเลย
มีอยู่ 1,000เนี่ยเอาไปใช้ไหมล่ะ
เอาไว้ เอาไว้ใช้กัน
เอามาใช้เองอยู่ไหนวะ
เอา เอามา
<laughs>
มา
จะเปิดอะไรวะ
อยากสุด
อยากซื้ออยาก
มีมันมีอยู่มันมีอยู่เปิดกล่องอ่ะมันแพงด้วยไงช่วงเนี้ย ราคาขึ้น
ช่วงนี้ของมันขึ้นว่ะ ช่วงนี้
ไม่เปิดละขี้เกียจละ
อยากช้อปปิ้งอ่ะ นี่ไงโอ้
สร้างบ้านเล่นแล้วกันงั้นอ่ะ
เปิดมาปั๊บโอ้โหกูน้ำตาจะไหลเลยเสื้ออาจารย์แดง <laughs> กูได้เสื้ออาจารย์แดงมา6ตัวแล้วเนี่ยไปกันเลยดีวะ
ขาดไอ้อันเนี้ยเชือก
อ้าวแม่งยังขาดเชือกอีกเนี่ยอุตส่าห์ยืนรอ
ต้องใช้สีทองอ่ะ
อะไรสีทอง
ดอกหญ้าสีทองอ่ะคล้ายๆข้าวโพดอ่ะ
ลองดูในกล่องอ่ะมีปะ
หาดิเนี่ย
ไม่มีอ่ะกล่องไหนอ่ะกล่องเรือเหรอ
นี่แหละ ไม่กล่องนี้เอ้ยไม้ไม่พอโอ๊ยพอนี่หว่า
ไอ้เชี่ยไม่มีไปวิ่งหาเหลืองๆดิ
เอาจะจบแล้วยังไม่จบอีกกูว่าได้อีกวันนะเกี่ยวไอ้เอาวันอีกแล้วเนี่ยเอาอีกแล้ว
เออ
มันไม่มีอ่ะ
ตายเลย
ไม่ตายเว้ย
กูเนี่ยตาย
ไอ้ตรงนี้มีเงินเพียบเลยนี่หว่าโห แล้วได้อยู่ต่ออีกวันหนึ่งว่ะ ได้ยื้อ
ไม่น่าดีใจเลยไม่น่าดีใจเลยว่ะคือกูตายแล้วเนี่ย
มันยื้อเราไว้ว่ะ
เราชุบกูด้วยนะ
ไม่ตายเฮ้ย พูดเป็นลางว่ะ
เราชุบกูด้วย
เออเดี๋ยวกูยืนรอตรงนี้เลย
เราชุบกูเลยกูตายละ
<laughs> ยืนรอตรงนี้
มาละ เอาโหมันรักกูไอ้ก้องเนี่ยจะมาหากูอีกละ
คือตอนนี้เอสเฟกเสียงในเกมไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้เหมือนกัน
หายไปละ เสียงหายไปละ
มันเกินความสามารถของเกมไปแล้ว
มันก็
เออ เกมโง่ จบเลย
เรามา เราแบบจนก๊อตแล้วอะเออ
เฮ้ยบ้านกูไอ้เหี้ย
แล้วเสียงมันซ้อนกันเยอะเกิน
อยาอยา
เจอ double boss ว่ะ ไหวอยู่ตอนนี้โดดเป็น jumper เลยอะกูอะ
ชื่อแต่ไอตัวเนี้ยไอตัวไดโนเสาร์เนี่ย เป็นสิบเลยเนี่ย
นี่ไงโดดโอ้โห ว้าวโอ้ my god
โห มันมึงจะตายแล้วอะ
ไม่ตาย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 สู้อยู่สู้อยู่สู้อยู่
สู้กันไปนะเดี๋ยวสร้างบ้านรอ สู้กันไปนะสร้างบ้านอยู่
สวยมาก
เยี่ยมเลย
ตายยัง
ไม่ถึงไอฟิล์มหรือว่าบอส
สองคนเลยอะสองอย่างเลยอะตายยัง
ตาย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 แล้วตายแล้วตายจริง
นี่
อ้าวตายของจริง
ตายแล้ว
เหี้ย
ตายแล้วตายจริงด้วย
ปะเราขึ้นเรือ
จุจุ
มึงชุบกูทำไมเดี๋ยวกูก็ตายเฮ้ยมึงชุบกูก็ตายอีกรอบเลย
ให้ไอพีตายอยู่ก่อน ตายไปก่อนเนี่ย
อ่ะอันนี้รอมันวิ่งมาเว้นมีนี่ไหมล่ะไอ
ตาย อ่า
แท่ง
ไม่มีตัวไม่มีเลย
ก็ต้องไปหาก่อนอ่ะ
ไหนบอสบอสตายหมดยัง
ตายเลย
เรือตรงไอ้ฟิล์มอ่ะ
โอ้โหตายอีนู่นเลยเหรอ
ชุบเลยไหม
ชุบเลยดิ มันมาแล้วมันมาแล้ว
ทำไมตายไกลอย่างวะ ไปตายตรงนู้น
ว้าว มันไปแล้วแล้วมันก็กลับมาละ มันอยากได้มันบอกว่าเจอกูหน่อยอะไรวะเนี่ย มันรักกูจริงนะเฮ้ยมันมาหากูอีกแล้วเฮ้ยมันมาหากูอีกแล้วเฮ้ยทีม ก็มี
อืมไหนวะ อ๋อฝั่งนู้น
นี่ไงไม่ยากนี่วะได้กี่อันวะ10 อันหรือเปล่า เอ้าเหี้ยเผลอเก็บ
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย อุ้ยเข้าหลังตอนไหนวะ
ตัวอะไร ตัวอะไร
ไอ้ควายไม่รู้
เอ้ยอย่าเพิ่งเก็บหญ้านะเราต้องมีกระเป๋าที่โล่ง
ตายแล้วหนึ่งว้าวตายแล้วทีพวกมึงมันโอ้เชี่ย
กำลังไปกำลังไป
จัดการเลยเดี๋ยวเก็บหญ้าก่อน
ไอ้มันอะเวทใช่ไหม
น่าจะได้อีกคืนวะ ไม่รู้อ่ะได้กูมี10อ่ะใครมีเท่าไหร่มั่ง
ไอเวทใช่ไหมมันเขียนว่าเวทใช่ไหม
น่าจะเวทแหละมาอ่านไม่ออกว่ะ
ไม่มีว่ะตอนเนี้ยหาอยู่
อุ้ย
ตาย
กูได้แล้วกูได้แล้ว
มัน ผมมีเท่าไหร่อ่ะ
มี30 วันละ
โอเคอุ้ย
ไม่ถึงหรอกนะจ๊ะ
ผมลางั้นอ่ะ
กูพูดงั้นแหละ
เอา
แต่มันถึงแต่มันเยอะแต่มันเยอะอยู่
ตกลงยังไง
อุ้ยฟ้องมาหากูอะมันรักกูแทนว่ะ
เออใช่มันทิ้งกูไปละมันปล่อยเชฟมาเนี่ยเชฟกระทะเหล็กอะ
อุ้ยอุ้ยเฮียเฮียเฮีย
โอ้ยเกือบโดน
what the fuck
อ่าเชี่ย
เอ้ย เข้าหลังแล้วคือมองไม่เห็นไง
โอ้โหซอยยับอะตอนเนี้ย
โอ้ยเกือบตาย
เฮ้ย
ชิกองแม่งเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย
ตัวอะไร
ไม่ยินเสียงอ่ะ
การเดียนมีเอลซ่ามาหากูอะ
จริงเหรอ
เออ
ว่าตายตายคู่แน่นอน จังหวะเนี้ย
เฮ้ยมาตายไม่ได้สรุปไม่ได้ออกเอ้า
เอาตาย
ชิบหายละ
เอาไม่ฉีดกูซ้ำว่ะเอฟมันมาสองเอฟเพื่อนมันมาสอง
อุ้ย
พ่อมึงชุบกูทำเหี้ยอะไรล่ะกูก็อยู่กลางโนตีนเลยเด้
ตัวอะไร ไอ้เชี่ยก็ต้องรีบลุกดิ
เอากูตายอีกรอบแล้วเนี่ยกูอยู่เอาปลดล็อก
เหี้ย
achievement เลยนะตายสองรอบติด
ของใครบ้างไม่รู้เยอะเก็บหมดละเอ้ยเยอะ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 
เวียนเวียนเวียนก่อนเลยก่อนเลย
เฮ้
ไหวไหวก็เอ้ย
ย
การเดียนมาเท่าไหร่การเดียนมาเท่าไหร่
การเดียนสองตัว
เอาเลย
เออเอ้าเฮีย
เอาตายอีกแล้ว
มันไกลมึงยังเนี่ย
วิ่งไม่ทัน
ชิบหายละ
ไอ้นั่นมันหมด
กูตายเนี่ย
รอมันมานี่ก่อนแล้วกัน
ฮะ
มันกำลังไปหามึงนะเพื่อนเพื่อนมันกำลังวิ่งไปชุบเลยชุบเลย
เออ
ชุบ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  เนี่ยใช้โอกาสนี้แหละสวยมาก พ่อวิ่ง 10เลยเชี่
มา
ปืนปืน
ย
กูบอกเลยแล้วกัน
โอ๊ยเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอฟยิงมันดีเฮ้ย
ก็ยิงอยู่เนี่ยไอ้เชี่ยมันห่างไป100 เมตรเอามึงตายอีกเร็วเหรอตังค์กูหมดแล้วนะไม่ต้องใช้100
เออกู
กว่าบาทนะ
เอา
เอ้า
อีตกสองเลยเหรอ
เรียบร้อย
เชี่ยจะจบไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยตายอีกอะ ไอ้เหี้ยตัวไม่เจอโผล่อีกทีตาย
จะได้ เอฟมันวิ่งไปหามึงไม่ผูกเลยตอนเนี้ย
ไหวไหวไหว
ไอ้เชี่ยมืดอีกแล้ว
ไปหาของกันอะได้ของได้ครบกันยัง
มืดอีกแล้วนะ
ยังเลย
เชี่ย
มืดอีกแล้วนะมืดอีกแล้วนะมืดอีกแล้วนะ
หาบอกไม่เจอเอาไปเอารองเท้าไปก่อนไป
ไหนรองเท้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาทองก่อน
ไหนวะ
ทองใช้14
มีหมวกไหมมีหมวกไหมเจอหมวกไหม
ขึ้นเรือขึ้นเรือเลยขึ้นเรือเลยขึ้นเรือเลย
ไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว
ขึ้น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 ทำไมวะผ่านแล้วเหรอ เอ้ย
เอ้าทำไมไม่ได้อ่ะ
ขาดเลย
ขึ้นอะไร
ไอ้เชี่ยไม่ใช่เชือกใช้ 17
ดอก ดอกไม้สิบ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
พ่ อไอ้มันตีกู
วิ่ง
ดอกไม้ 17
มันตีกูมันตีกู
เฮ้ยวิ่งวิ่งเฮ้ยเชือกกูนึกว่าเชือกใช้เจ็ด
อุ้ยไข่แตกวะ
ชิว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  ชิวจัด
<laughs> เอาแตกอ่ะ
ชิวจัด
ไอ้เหี้ยของกระเด็นตกน้ำไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
เอาเป็นจมน้ำตายเออเอาเป็นจม
อุ้ยเจ็บเปล่าวะ ไม่ตายอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยเกิดการอะไรอีกชิบหายละชิบหายละ
ไอพี่มึงอยู่ไหนเนี่ยกูชุบได้เปล่า
ได้ละไม่ต้องชุบกูตอนนี้ยังไม่ชุบกู รอก่อนกูอยู่บนเรือได้แหละตายบนเรือแหละ ตายบนเรือกินบนเรือนอนบนเรืออะไรมาเนี่ย
เฮ้ยดอกไม้กูก็ต้องเอาอีกกูทิ้งยังวะ
ชุบเลยก็ได้นะตอนนี้ชุบเลยก็ได้นะ
ยังยังยัง
ตอนนี้ชุบเลยเห็นเบนซ์กำลังเคลียร์สถานที่อยู่
ไอ้เชี่ยตรงกูแม่งเพียบเลยเนี่ย
เคลียร์อยู่เคลียร์อยู่
อ่าชุบละ โอ้ย เฮ้ยข้าวหมด
มาดีมาดีมาดี
เช้าแล้วทุกคน
เก็บสามตัวเลยบอสอะ
ข้าวหมดนะข้าวหมด
อ่ะหมดเหมือนกัน หมด
จะมีพอสู้มังกรไหมวะ
หมดลมหายใจอ่ะ
ไอ้เหี้ยอีกแล้ว เหี้ยเหลือจะเชื่อเฮ้ยตายอีกแล้ว
กี่รอบแล้วมัน
เอตายยับเลย
เป็นพันวิแล้ววะเนี่ย
เรียบร้อย ยัง
ไปกี่รอบแล้ววะนะ
300 300เฉยชุบหน่อยชุบหน่อยเอ้ย
แม่งผ่านเงินกูจัด
เอา
เฮ้ยมาอีกแล้ว
อะ
แม่งเอากูอีกแล้วเนี่ย
เอายังเอาแล้วนะ
เอาเลยเอาเลย
เรียบร้อย ที่เรือไปหน้าเรือกูขับเองกูเป็นกัปตัน
ยังไงต่อ
มึงเห็นป่ะน้ำมันจะท่วมเกาะ
กู ไหน
อ้าวแล้วใครตายอ้าวทำไมของมัน
ไม่ของในกล่องไง
เอ้ยเอ้ยตกเรือจะตกเรือจะตกเรือ
น้ำท่วมเกาะเห็นป่ะ เราเลยต้องรีบหนีไงเออแล้วสัก
อ่า
อ๋อตอนนั้นต้องเกาะ
พักมังกรจะมา มึงว่าเราไหวเปล่าวะ
ไหวตอนนี้กูเป็นกัปตันนะเว้ย มึงยืนรอเนี่ย
เดี๋ยวไททานิกอะ กัปตันมันต้องอยู่ข้างหลังนะเว้ยเขาเป็นคนขับเรือ
ไม่ใช่กัปตันต้องไปดูลาดราวก่อน
เนี่ยเฮ้ย
นั่นเราเลยวะ
ตอนนี้เรากำลังไปไหนครับ กะลาสี โอ้
ไอ้เดี๋ยวมาแล้วยิงยิง
เอาบอสบอสไปโอ้ยอุ้ยอุ้ยเฮียแหลกเลยบอสไปจากไหน
บ๊อบ มันชื่อบ๊อบมันชื่อบ๊อบ
เฮ้ย ทำไมไม่มันไม่เจ็บเลย
ถ้ามันบินอย่างนี้กูจะตีไงอะ
เออ โอ้โหถึงชิบหาย
อุ้ย เชี่ยเลือด40,000ไอ้สัส
เฮีย
โอ้ my god
What the fuck
What the fuck is that ซาฮา
ยิงยิงเกาะเรือมันเกาะเรือแล้วไอพีมาตีมาตี เฮ้ยแม่งไอ้โดน
เนี่ยนะที่บอกว่าสู้มังกรอ่ะ
ชิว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  กินข้าว
เฮ้ย
มันนี้เลยนี้เลย
มันตีแบบไมค์ครับด้วยวะตีกระสุนกลับไปอะไรวะเนี่ย
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
จะตาย เว้นจะตายนะไม่มีที่ชุบนะตรงเนี้ย
อย่านะ แค่หลบกระสุนเองวะ
ยิวยิวรัว
แค่หลบกระสุนมันจะไม่ยากอะไรวะเนี่ย
กูตอนแรกมันไม่คิดว่าจะพุ่งมาหน้ากูไง เฮ้ยถ้าเกิดรอก่ออีกทีหนึ่งอ่ะได้ยิงฟรีเลยเลือดลดลูกม่วงๆเลย
ชิวชิว มาแล้ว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 
ตายกูเลยตอนจังหวะเนี้ย
ฟันฟันฟันกูฟันยับ
หาย
นี่ไง
เรียบร้
แล้ว
นี่ไงชิเมนมาแล้วยาฮู
อย อ่อนเป็นตุ๊กตาเลย
ยาฮ
ก็
ู